ถือว่าเป็นภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็เป็นภัยต่อนักท่องเที่ยว ขณะเดียวกันครับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครเรื่องนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อาจจะต้องฝากไปยังว่าที่ผู้ว่ากทมที่ตอนนี้สมัครเข้ามาเพื่อชิงเก้าอี้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้เนี่ยต้องฝากเรื่องนี้ไปพิจารณากันด้วยบรรยากาศวันนี้คึกคักทีเดียวครับวันนี้วันแรกของการเปิดรับสมัคร รับเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแล้วก็สกรวมไปถึงที่เมืองพัทยาวันนี้ก็วันแรกเช่นเดียวกันพาคุณผู้ชมไปไล่เลียงดูครับประมวลภาพบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาบรรยากาศคึกคักทีเดียวครับ การรับสมัครเลือกตั้งผู้ว่ากทมครับและสมาชิกสภากรุงเทพมหานครหรือว่าสก วันนี้เปิดรับสมัครเป็นวันแรกครับที่ศาลาว่าการกทมสองบรรยากาศนี้คึกคักตั้งแต่เช้าครับก็มีนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้สมัครอิสระครับปั่นจักรยานมาจากสำนักงานที่บรรทัดทองครับมาถึงที่ศาลาว่าการกทมสองดินแดงเนี่ยเป็นคนแรก ก่อนหกโมงนิดหน่อยครับแล้วจากนั้นก็มีผู้สมัครท่านอื่นๆเนี่ยทยอยเดินทางมาตามเวลาที่กำหนด แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์อยู่พอสมควรก็คือนายวิโรจน์ลักขณาอดิศรครับผู้สมัครจากพรรคก้าวไกลนี่ครับเหมารถเมล์ส้มมาเลยฮะ รถเมล์ส้มสายสี่สิบหกนะครับมาพร้อมกับทีมสก แล้วก็ยังมีบรรยากาศของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ครับที่วันนี้ก็เดินทางมาเป็นผู้นำทัพแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับให้กับผู้สมัครของพรรคไทยสร้างไทยก็คือนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีนั่นเอง หลังจากนั้นครับแต่ละคนทยอยเดินทางกันมา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับผู้สมัครเลือกตั้งผู้ว่ากทมและผู้สมัครสกก็ได้ทำการยื่นเอกสารการสมัครแล้วก็จับสลากหมายเลขกันที่จะใช้ในการหาเสียงครั้งนี้นะครับ โดยสรุปแล้วเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาจับเบอร์กันเสร็จสิ้น ไล่เลียงตามนี้เลยครับนายวิโรจน์ลักขณาอดิศรจับได้หมายเลขหนึ่ง พันโทหญิงทิตารังสิพลมานิตกุลจับได้หมายเลขสองครับ นายสกลทีพัทยกุลจับได้หมายเลขสามศาสตราจารย์ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์จับได้หมายเลขสี่ นายวีรชัยเหล่าเรืองวัฒนะจับได้หมายเลขห้า พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองจับได้หมายเลขหกครับนางสาวรสนาโตศิตระกูลจับได้หมายเลขเจ็ด นายชัชชาติสิทธิพันธ์จับได้หมายเลขแปด นางสาววัชรีวรรณศรีจับได้หมายเลขเก้า ดรสุภชัยตันติคมจับได้หมายเลขสิบ ถัดมาเป็นนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีจับได้หมายเลขสิบเอ็ดครับ ดรประยูรครองยศจับได้หมายเลขสิบสอง นายพิสารกิติยาวมานจับได้หมายเลขสิบสาม นายธเนศวงศาจับได้หมายเลขสิบสี่ ส่วนอีกสามรายครับมาหลังจาก แปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปแล้วก็ ลันเรียงหมายเลขต่อไปก็จะเป็นพลตำรวจเอกทูตปรีชาเลิศสันทัดวาทีครับหมายเลขสิบห้านางสาวสสิการวัฒนจันทร์หมายเลขสิบหกครับและนายอุเทนชาติพิญโยหมายเลขสิบเจ็ดหมายเลขสิบเจ็ดครับ ซึ่งวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าก็เท่ากับว่ามีผู้สมัครนะครับผู้ว่ากทมทั้งหมดเนี่ยสิบเจ็ดคนด้วยกัน นี่คือคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ครับคุณชัชชาติก็เปิดเผยนะครับบอกว่าหลังจากจับหมายเลขแล้วได้หมายเลขแปดเนี่ยถือว่าเป็นเลขดีครับหลังจากนี้ก็จะเดินทางไปหาเสียงทันทีนะครับ แล้วส่วนตัวก็เห็นว่าผู้สมัครผู้ว่ากทมทุกคนนี่มีจุดแข็งกันหมดทีนี้ก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนครับว่าจะเลือกใครส่วนตัวเนี่ยหวังว่าประชาชนจะให้ความไว้วางใจครับ
เป็นเบอร์ที่เป็นตัวแทนเราฮะก็ฝากด้วยครับเบอร์แปดนะครับชัชชาติครับ ทุกท่านน่ากลัวหมดครับจริงแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวผมว่าก็เป็นมีจุดแข็งของแต่ละท่านนะครับก็ผมว่าก็แล้วแต่ประชาชนจะเลือกใคร
ขณะที่นายวิโรจน์ครับก็เปิดเผยว่าหลังจากที่จับหมายเลขได้ได้เบอร์หนึ่ง ก็บอกว่าเบอร์หนึ่งเลขหนึ่งนี่เป็นเลขที่จะนำเมืองเป็นเป็นธรรมให้กับคนกรุงเทพได้นะครับแล้วก็ยืนยันบอกว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่ประชาชนคนกรุงเทพจะเป็นหนึ่งครับ
เดินตามแผนนะครับแล้วก็พบปะประชาชนแล้วก็นำเสนอนโยบายนะครับนำเสนอจุดยืนนะครับในการคืนเมืองที่เป็นธรรมเมืองที่คนเท่ากันให้กับคนกรุงเทพ
ส่วนอีกท่านหนึ่งครับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองครับก็เปิดเผยว่าพอใจครับวันนี้จับได้หมายเลขหก แล้วก็บอกว่ามั่นใจครับว่าเบอร์หกจะเป็นเบอร์ที่ประชาชนชอบและเลือกเบอร์นี้และจากนี้ก็จะลงพื้นที่หาเสียงทันทีครับ
พอใจผมผมคิดว่าเบอร์นี้ประชาชนชอบเลือกนะ เบอร์หกเนี่ยประชาชนชอบเลือก
ทำไมครับพี่
ก็ก็ผมคิดว่าเขาชอบแล้วประชาชนเขาก็ชอบด้วยนะ
เช่นเดียวกันกับศาสตราจารย์ดรสุชัชวีนะครับหรือว่าดรเอบอกว่าดีใจครับที่ตนเองจับได้หมายเลขสี่เบอร์สี่ถือว่าเป็นเลขอริยสัจสี่หนทางแห่งการดับทุกข์ครับแล้วก็เป็นเลขเดือนเกิดของตนเองซึ่งส่วนตัวนี้มีความพร้อมเต็มที่ครับยืนยันบอกไม่กลัวใครและจะทำให้สุดความสามารถ ขณะที่ทางด้านกกตครับนายอิทธิพรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งเปิดเผยว่าการดำเนินการวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับยังไม่พบเรื่องร้องเรียนการทำผิดกฎหมายโดยในวันที่สี่ถึงวันที่ห้าเมษายนนี้กกตจะจัดประชุมสมานฉันท์เชิญผู้สมัครทั้งหมดครับมารับฟังการบรรยายเรื่องกฎหมายการเลือกตั้งที่ต้องปฏิบัติรวมไปถึงรายละเอียดเกี่ยวกับการหาเสียงครับบัญชีรายจ่ายที่จะต้องนำมาแสดงต่อกกตด้วยครับ